สวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่อยากแพร่มฟุตบอลที่ที่เราจะมาเจาะลึกทุกเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่ทีมกำลังเตรียมตัวสำหรับเกมที่จะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดก็มีข่าวสารเบื้องหลังที่น่าสนใจมากมายหลุดออกมาหลายเรื่องครับ ทั้งบรรยากาศล่าสุดที่สนามซ้อม บทวิเคราะห์เชิงลึกในตำแหน่งของผู้รักษาประตู และแผนการสร้างทีมในระยะยาว วันนี้ผมจะนำทุกบทความที่น่าสนใจมาเล่าให้กับทุกคนฟังแบบเต็มๆไม่มีตัดทอนกันเลยครับ เรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยครับ ซึ่งเป็นรายงานจากนักข่าวที่เข้าไปชมการซ้อมที่แคริงตันอย่างใกล้ชิด เขาเล่าว่าบรรยากาศในทีมตอนนี้ยอดเยี่ยมและเปลี่ยนไปด้วยพลังบวกอย่างมากครับ โดยเฉพาะหลังชัยชนะเหนือเชลซี มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะก่อนที่การซ้อมจริงจังจะเริ่มต้นขึ้น ในการซ้อมแท็กติกนะครับ ก็ได้เห็นฟอร์มที่น่าประทับใจของผู้เล่นหลายคนเหมือนกัน อย่างคนแรกก็ Senne Lammens ครับ ที่โชว์ super save ลูกยิงจ่อๆของโยชัวเซิร์กเซ่ได้อย่างน่าทึ่ง ส่วนกองหน้าอย่างเบนจามินเชสโก้ดูแล้วยอดเยี่ยมมากๆ เชสโก้แสดงให้เห็นถึงการจบสกอร์ที่หลากหลาย จนเพื่อนร่วมทีมต้องตบมือและตะโกนให้กำลังใจว่าใช่เลยเบน เช่นเดียวกับโยชัวเซิร์กซี่ที่ยิงได้ดุดันจนทีมโค้ชต้องเอ่ยปากชม ดิเอโกดาโลก็ดูฟิตเต็มร้อยและพร้อมลงสนามแล้ว ส่วนกัปตันทีมของเราบรูโน่แฟร์นันด์ก็ดูจะอยู่ในฟอร์มการยิงประตูที่มั่นใจสุดๆเลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทั้งหมดเลยเนี่ย point มันอยู่ที่สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดที่ผู้สื่อข่าวที่เข้าไปดูมาเนี่ย มันไม่ใช่ฟอร์มของผู้เล่นคนใดคนหนึ่งนะ แต่มันเป็นการเล่นเป็นทีม การเคลื่อนบอลแบบจังหวะเดียว เพื่อเปิดพื้นที่มันแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจและก็การพัฒนาที่ชัดเจนจากการฝึกซ้อม นี่คือสัญญาณที่ทำให้แฟนบอลอย่างเรามองไปถึงเกมต่อไปด้วยความหวังจริงๆครับ ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดครับว่าเมื่อไหร่ที่ Senne Lammens จะได้โอกาส เราก็จะมาเจาะลึกถึงสถานการณ์นี้ให้กับทุกคนได้ฟังกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกว่าแลมเมนส์ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับ แหล่งข่าวในสโมสรยืนยันว่าเขาสร้างความประทับใจอย่างมากในการซ้อมมีบุคลิกที่นิ่ง และเป็นผู้ใหญ่เกินวัยจนทอมฮีตันถึงก็บอกว่าพื้นฐานการเป็นผู้รักษาประตูของลัมเมนส์เนี่ยน่าประทับใจมาก และสถิติของเขาก็ยอดเยี่ยม ทั้งการเซฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้งเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มากกว่าโค้ชทุกคนใน สิบ ลีกใหญ่ของยุโรป และการป้องกันประตูที่เหนือกว่าค่าเฉลี่ยถึง สิบแปดจุดสี่ ประตู แต่ปัญหาคือสถานการณ์ของอัลไทบายินดีครับ แม้อโมริมยังจะให้ความไว้วางใจแต่สถิติจากออปต้ามันฟ้องจริงๆครับว่าเปอร์เซ็นต์การเซฟของบายินดีในฤดูกาลนี้มีเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และความแม่นยำในการจ่ายบอลก็อยู่ที่อันดับ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ของลีก ตัวเลขทั้งหมดนี้นะครับ มันก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า มันเป็นแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นที่แลมเมนส์เนี่ยจะได้โอกาสลงสนาม แต่ถึงยังไงก็ตามครับ ปัญหาที่มันแย่หน่อยก็คือเราตกรอบคาราบาวครับไปแล้ว มันก็เลยไม่มีเกมง่ายๆที่จะให้แลมเมนส์จะได้ลงไปปรับตัวเลย การที่จะส่งตัวเขาลงประเดิมสนามในเกมพรีเมียร์ลีกจึงเป็นความเสี่ยงที่สูงมาก ซึ่งรอยแคโรอดีตผู้รักษาประตูของเราก็ได้ออกมาเตือนว่าได้โปรดให้เวลากับแลมเมนส์กันสักหน่อยนะแฟนๆ เหมือนที่เราเคยให้เวลากับดาบิด เจ เค อาร์ กันมาก่อน ประเด็นที่สามก็คือแผนการสร้างทีมในอนาคตครับ มีรายงานว่าสโมสรกำลังวางแผนที่จะยกเครื่องทีมครั้งใหญ่อีกครั้งในซัมเมอร์หน้า Casemiro ซึ่งจะอายุ สามสิบสี่ ในเดือนกุมภาพันธ์ และรับค่าเหนื่อยถึง สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ คาดว่าจะเป็นคนแรกในการย้ายออกนะครับ เพื่อเปิดทางและระดมทุนไปคว้าตัวกองกลางคนใหม่ที่ทีมต้องการอย่างคาร์ลอส บาเลบา ในทางกลับกันครับ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ที่ตอนนี้สัญญาจะหมดลงหลังจากจบฤดูกาล ก็อาจจะได้รับการพิจารณาต่อสัญญาใหม่ด้วยค่าเหนื่อยที่ลดลงจากเดิมหน่อย หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้ดีและอโมริมก็ชื่นชมเขา ไม่ใช่แค่อโมริมอย่างเดียวนะ ผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนเนี่ยดูนัดล่าสุดที่ลงเจอกับเชลซีก็น่าจะชื่นชมในฟอร์มของเขานะ ส่วนผู้เล่นที่เหลือใน bomb squad อย่างเจดอนซันโชและไทเลอร์มาลาเซีย ก็คาดว่าจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมอย่างถาวรครับ และสุดท้ายก็คือการเสริมทัพเพื่ออนาคตครับ ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นในการคว้าตัวคริสเตียนโอลอสโก กองกลางดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี กัปตันทีมชาติโคลัมเบียชุด ยู สิบเจ็ด ครับ เขาเป็นกองกลางตัวรับที่มีแววว่าจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ และก็จะย้ายมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคมปีหน้าเมื่ออายุครบ สิบแปด ปี นี่คือการเดินทางตามแนวคิดการเสริมทัพเยาวชนจากนอกยุโรป เหมือนที่เราเคยทำกับเซกูโคเน่และก็ดิเอโกเลออนมาแล้วครับและนี่คือทั้งหมดของการรายงานข่าวที่สดใหม่พร้อมเจาะลึกจากเราในวันนี้ครับ หากทุกคนชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวที่รวดเร็วและตรงไปตรงมาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ ผมอยากโยนคำถามให้ทุกคนร่วมวิเคราะห์กันในคอมเมนต์ จากข่าวทั้งหมดนี้ทุกคนตื่นเต้นกับฟอร์มการซ้อมที่ดีของทีมชุดปัจจุบันหรือแผนการสร้างทีมในอนาคตมากกว่ากันคอมเมนต์แนวคิดของทุกคนกันมาได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ